ผมโชคดีมากๆที่ได้เข้ามาเป็นลูกในฐานะลูกเขยของอาปาในครอบครัวของอาปาตั้งแต่วันแรกอาปาให้ความปรารถนาดีทุกอย่างกับผมให้แต่สิ่งดีๆให้โอกาสผมได้ขึ้นมาทำอาชีพของครอบครัวเพื่ออยู่ใกล้ๆกับครอบครัวและดูแลครอบครัวไปด้วยกันพร้อมๆกับอาปาวันที่เราเริ่มสร้างกิจการมาด้วยกันไม่ว่าจะยามทุกข์ขนาดไหนจะมีคำพูดอุ่นๆมีมืออุ่นๆคำปลอบอุ่นๆจากอาปาเสมอไม่เคยมีแต่กำลังใจที่ให้กับลูกกับหลานที่คอยพยุงลูกหลานให้เจริญเติบโตก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีเสมอมาท่านเป็นครูบาอาจารย์แทบจะทุกมิติของชีวิตของผมเป็นตัวอย่างของพ่อที่ดีมากๆเป็นตัวอย่างของหุ้นส่วนใหญ่ที่ดีมากๆท่านเป็นหุ้นส่วนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตผมเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนผมในการทำธุรกิจทำกิจการการเข้าสังคม อาปาอยู่ในที่ที่สูงส่งที่ที่งามสง่าที่ที่สงบสุขอย่างแน่นอนด้วยความได้คุณงามความดีของท่านที่กระทำมาและในท้ายที่สุดนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระธรรมอันดีของพุทธศาสนานำพาอาปาสู่สวงสวรรค์เป็นเทพเจ้าคอยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานและเหล่าพนักงานเหล่าบริวารเหล่าเพื่อนฝูงมิตรสหายสืบต่อไปสวัสดีครับอาปา รักและคิดถึงมากๆครับ อาปาอยู่ในที่ที่สูงส่งที่ที่งามสง่าที่ที่สงบสุขอย่างแน่นอนด้วยความได้คุณงามความดีของท่านที่กระทำมาและในท้ายที่สุดนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระธรรมอันดีของพุทธศาสนานำพาอาปาสู่สวงสวรรค์เป็นเทพเจ้าคอยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานและเหล่าพนักงานเหล่าบริวารเหล่าเพื่อนฝูงมิตรสหายสืบต่อไปสวัสดีครับอาปา รักและคิดถึงมากๆครับ
ถ้าให้พูดถึงอาปาเหรอคะ โอ้มันเป็นอะไรที่ มันพูดไม่หมดหรอก แต่จริงๆอะถ้าเท่าที่จะสื่อสารและถ่ายทอดได้บ้าง ก็คือเขาว่าเป็นคนที่จิตใจดี เป็นห่วงทุกคน แล้วก็รักทุกคน แล้วไม่เคยเอาความทุกข์ไปบอกกับใครๆเลย ขนาดก่อนที่ตอนที่เจ็บป่วย ก่อนที่จะจากไปเนี่ย ต้องบังคับให้พูดในเรื่องของว่าถ้าเจ็บก็ต้องบอกนะ เขาอะเก็บความเจ็บเอาไว้คนเดียว โดยที่ไม่ให้ใครรับรู้ ไม่ให้ใครช่วยแบ่งเบาเลย บางครั้งเราก็สังเกตจากหน้าตาสีหน้าเขา แต่พอบางทีเขารู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะร้องเพลงให้ฟัง คือไม่ไม่ให้เราอะได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดเขาเลย เขาเป็นคนที่ดีมากๆ ดีจนมีความรู้สึกว่า โอ้ดีจนจนไม่รู้ว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำไหนได้ทั้งหมด แต่วันนี้ถ้าอยากจะพูดอะไรกับอาปา แล้วอาปาได้ยิน ก็อยากจะบอกว่า คิดถึงนะ
ก็ตั้งแต่จำความได้ก็อากงก็เป็นคนที่ใจดีมากๆกับลูกกับหลานกับทุกๆคนที่เป็นคนรู้จักกับแกเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีอะอารมณ์ขันอะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักแกแล้วก็ถ้าไม่มีอากงก็คงไม่มีผมในวันเนี้ยต้องขอบคุณอากงมากๆเลยแล้วก็รักอากงมากๆเลยนะครับ
คือแบบทุกคนรักอากงหมดจะบอกว่าไม่มีใครไม่รักอากงอ่ะถ้าจะเป็นไปไม่ได้ถ้าใครที่รู้จักอากงแล้วเวลาพี่กิ๊กแบบมีปัญหาอะไรหรือเครียดหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่กิ๊กปรึกษาอากงได้ทุกเรื่องเขาก็ปรึกษาเขาให้คำปรึกษาเราได้นะปรึกษาเราได้ คือแบบเออแบบไม่ว่าจะเครียดเรื่องอะไรถามเขาหาทางออกให้เราได้หมดเลยเขาช่วยเราแบบช่วยเราคิดช่วยเราเขาแล้วเขาก็จะคอยถามว่าปัญหานั้นมันคลี่คลายหรือยังหรือนู่นนี่นั่นหรือยัง
อ๋อติดตามด้วย
ใช่ก็คือถึงบอกไงว่าถึงเป็นที่รักของทุกๆคนถ้าใครได้อยู่ใกล้ๆอ่ะเพราะอากงเป็นคนจิตใจดี
ดีครับเจอหน้าก็เรียกอาจารย์อาจารย์ เรียกผมอาจารย์อาจารย์แกสอนดีแต่ ไม่เคยคิดว่าอะไรเจอหน้ามีแต่เจอหน้าแปะแกล้งแย่ขอเงินซื้อเอ็มหน่อยแกก็ให้โอ้ใจดีมาก ใจดีสุดๆเลยเจอหน้าก็ทักอายาเป็นไงบ้างถามดีมาก
กงเหรออากงก็เปรียบเสมือนพ่อคนที่สองอ่ะอากงรักทุกคนรักลูกน้องทุกคนให้ความช่วยเหลือทุกอย่างอากงเป็นคนอัธยาศัยดีชอบคุยกับลูกน้องก็ให้คำปรึกษาในเรื่องงานอากงจะคอยสอนคอยสอนเวลาทำที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุอากงจะบอกอากง เมื่อก่อนแกก็ทำงานตู้เหมือนกันเมื่อก่อนกงเก่งไม่ถอยก็แกเป็นคนที่แบบเข้าถึงง่ายด้วยอากงลูกน้องใครมีปัญหาก็คุยกับแกได้หมดเป็นที่รักของลูกน้องทุกคนให้ความนับถืออากง
สำหรับผมนะครับอากงก็เขาเป็นคนที่แบบน่ารักอัธยาศัยดีก็แบบค่อนข้างจะเป็นห่วงลูกน้องนะครับก็เท่าที่ผมอยู่กับอากงมาเขาเขารักรักทุกคนรักมากเลย เขาจะถามตลอดเลยว่าจะถามตลอดตีเป็นยังไงกันบ้างทะเลทำงานเป็นยังไง
ผมก็ทำงานมาก็ตั้งแต่พศสองสองก็มาไม่เป็นงานแต่อาแปะก็คอยสอนเราสอนทำทุกอย่างงานทุกอย่างเนี่ยแล้วก็อยู่ตรงไหนอะไรทำงานที่ไหนก็ก็สอนทุกอย่างเขาก็เปรียบเหมือนพ่อคนที่สองผมคนหนึ่งอ่ะอยู่กับแกมานานเมื่อก่อนเขาอยู่ทองทะเลอ่ะทำทำงานอยู่บริษัททองทะเลด้วยอาแปะก็คนใจดีแต่ก็มีอะไรก็พึ่งพากันได้หมดเขาก็สอนเราเราก็ทำตามเขาไปเขาก็เลยรักแบบเราทำงานไม่เกี่ยงอ่ะทำอะไรก็ได้เขาให้ทำอะไรโดดน้ำโดดอะไรก็ทำได้มาทำตั้งแต่สมัยก่อนนี่จะลงมาครั้งแรกที่เจอแกก็วันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์พศสองห้าสองสอง
ใจดีกับหนูมากๆเลยครับ หนูรักอากงที่สุด